ที่จอดจักรยานโรงเรียนอะบิดอนเฮ้ยรุนแรงไปไหมเนี่ย เธอชื่ออะไรนะหัวขโมยจัง อ๋อ ย้อน flashback กลับไปชิโรโกะซึนาโอกามิชิโรโกะ อ๋อน่าจะย้อนชิโรโกะปีหนึ่ง อย่างนี้นี่เองชิโรโกะจังว่าแต่มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ เข้าใจว่าที่นี่ดูเหมือนพื้นที่รกร้างแต่นี่เป็นสาขาย่อยไม่อะสาขาแม่ของอะบิดอสเลยอะเครื่องแบบนี้ ไม่เคยเห็นมาที่ก่อนเลย แถมที่ใส่มาอากาศนี่หนาวน่าดูเลย นี่ชิโรโกะจังเธอมาจากโรงเรียนไหนหรอไม่รู้ เอ๊ะ พอได้สติ ฉันก็มาอยู่ที่นี่แล้วนอกจากชื่อก็จำหาอะไรไม่ได้เลยอะไรวะเนี่ยหมายความว่ายังไงอย่าบอกนะว่าความจำเสื่อมเดี๋ยวนี้มีโรคอะไรแบบนี้ระบาดเลยเหรอรู้ไม่เห็นมารู้ก่อนเลย ลุงเหรอเปล่าแปลว่าชิโรโกะจังไม่รู้อะไรเลยนอกจากชื่อของตัวเองทั้งโรงเรียนเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลด้วย Flashback ชิโรโกะ ทำไงดีอะโรบิโอยิโนะ ปวดหัวจริงๆเลย เราเข้าไปคุยข้างในดีกว่าชิโรโกะจังตรงนี้ไม่ใช่ที่เมื่อคืนยืนคุยกันหรอกเราจะพาไปด้วยเหรอคะ ตอนนั้นโนโนมิยังอยู่มัธยมต้นเนฟซิสอยู่เลยอ้าวนี่เอาไปใช้ก่อนจะได้ไม่หนาวผ้าพันคอ ใช่จะช่วยได้นิดเดียวก็เหอะ เป็นไงบ้างรู้สึกดีขึ้นไหม อุ่นจัง <laughs> เหมาะกับชิโรโกะจังดีนะลุงซื้อผ้าพันคอผืนนั้นมาตลอดตอนลดราคายังไงก็ต้องรักษาดีๆเลยนะรู้ไหม เข้าใจแล้ว ทำไมอ๋อ โนโนมิ เมื่อกี้ลูกพี่เขาช่วยแทนตัวเองว่าลุง งั้น แต่เมื่อกี้ยังหัวเราะแฮ่ๆด้วยฉันไม่เคยรู้พี่เขาช่วยหัวเราะครั้งแรกเลยนะน่ะงั้นเหรอเข้าใจผิดเองก็ป่าปกติลูกก็หัวเราะแบบนี้อยู่แล้วนะ เรียกตัวเองว่าลุงอีกละ ฮะเจี้ยวได้ไง รีบเข้าข้างในเหอะชิโรโกะจังน้ำมูกไหลแล้วนะ ชิโรโกะจังทางนี้แล้ว